สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ก็ผ่านไปด้วยดีครับสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ สำหรับชาวไทยเนี่ยเราก็ได้ลุ้นแค่รอบ สิบ คนสุดท้ายนะครับ พอถึงรอบ ห้า คนเนี่ยเราไม่ได้ลุ้นเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยปีต่อไปค่อยลุ้นกันอีกครับ คราวนี้เรามายนความสวยชัดๆของแอนเดรียเมซาจากเม็กซิโก เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบ กันครับ สวยประจักษ์สมตำแหน่งมากสำหรับแอนเดรียเมซานางงามจักรวาลคนใหม่จากเม็กซิโก ซึ่งถือเป็นนางงามจักรวาลคนที่สามของประเทศ และได้สร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นรอง Miss World คนแรกที่ข้ามเวทีมาชนะ Miss Universe ได้สำเร็จ สำหรับแอนเดรียเมซาเป็นอีกตัวเต็งบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบ เธอคือนางงามที่สู้ไม่ถอย เพราะมีดีกรีเป็นอดีตรองอันดับหนึ่งจากเวที Miss World ในปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นเจ้าของตำแหน่ง Mexican Universal สองพันยี่สิบ เป็นตัวแทนจากเม็กซิโกมาฟาดมงกุฎจักรวาลไปครอง แอนเดรียเมซาเกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบหก ปี มากับสัดส่วนที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร แอนเดรียเป็นนางแบบและช่างแต่งหน้า พร้อมกับเป็นนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิสตรี การแบ่งแยกเชื้อชาติและสีผิว คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า Miss Universe สองพันยี่สิบ สาวงามจากเม็กซิโก ซึ่งคว้าตำแหน่งไปครอง จะได้เงินเดือนและสิทธิประโยชน์อะไรบ้างตลอด หนึ่ง ปีที่มงลง ในที่สุดการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวงามจากประเทศเม็กซิโกที่ชื่อว่า แอนเดรียเมซาตอบคำถามในรอบ ห้า คนสุดท้ายในประเด็นที่ว่า ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศจะรับมือโควิด สิบเก้า อย่างไร พร้อมกับได้แสดงทัศนคติในหัวข้อมาตรฐานความสวย ก่อนจะมัดใจกรรมการ และคว้ามงกุฎไปครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งนอกจาก Miss Universe สองพันยี่สิบ จะได้มงกุฎอันทรงเกียรติ รวมถึงสายสะพายแล้ว ยังได้รับเงินเดือนและสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย อยากรู้หรือเปล่าครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลดีๆมาฝากกัน ในเว็บไซต์ของ Phil Starlight เปิดเผยถึงการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ว่า ผู้ชนะการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ จะได้รับมงกุฎที่มีชื่อว่า Power of Unity ที่ถูกออกแบบโดยมีเพชรเม็ดกลางมงกุฎสีเหลืองทอง น้ำหนัก หกสิบสองจุดแปดสาม กะรัต มูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ราวประมาณ ห หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากจะได้ครอบครองตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว ยังได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย ทั้งในรูปของเงินรางวัล เงินสด และโอกาสต่างๆ ในอนาคต แม้ว่ากองประกวด Miss Universe ยังไม่เปิดเผยเงินรางวัล เพื่อเน้นความสำคัญในการผลักดันงานการกุศลของผู้ชนะมากกว่า ซึ่งลิสต์รางวัลเหล่านี้คือสิทธิประโยชน์ที่ Miss Universe เคยได้รับในปีที่ผ่านมา หนึ่ง เงินเดือนตลอดปีที่ดำรงตำแหน่ง Miss Universe ซึ่งคาดว่าเงินเดือนอาจจะได้มากกว่า หก หลักเลยทีเดียว สอง อพาร์ตเมนต์ในมหานครนิวยอร์กตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งรวมถึงค่าครองชีพ สาม พอร์ตโฟลิโอจากช่างภาพแฟชั่นระดับโลก สี่ บริการทันตกรรม ห้า บริการให้คำปรึกษาด้านความงามและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณ หก บริการด้านสุขภาพและโภชนาการจากผู้เชี่ยวชาญ เจ็ด ตัวแทนมืออาชีพจากกองประกวด Miss Universe แปด การดูแลรูปลักษณ์และสไตล์โดยนักออกแบบจากกองประกวด ผู้ครอบครองตำแหน่ง Miss Universe ยังได้รับเกียรติให้เข้าร่วมงานอีเวนต์และงานปาร์ตี้ต่างๆ รวมถึงโอกาสในการคัดเลือกนักแสดง ภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ การแสดงบรอดเวย์ และการเปิดตัวต่างๆ แต่ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เราคงต้องจับตามองว่า Miss Universe จะได้รับเชิญร่วมงานที่ไหนบ้าง ทั้งนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะได้เซ็นสัญญากับผู้สนับสนุนการประกวด Miss Universe ด้วย ซึ่งในปีนี้มีผู้สนับสนุนมากมาย เช่นแบรนด์แฟชั่นจาก Cherry Hill ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจาก Olivia Wando และ Lazada ที่มีแนวโน้มจะทำสัญญากับผู้ครองมงกุฎ Miss Universe อีกด้วย ก็เป็นสิทธิประโยชน์และเงินเดือนรวมทั้งค่าตอบแทนที่ Miss Universe จะได้รับ ซึ่งก็คุ้มค่ากับการอดทนในการฝึกซ้อมและการเก็บตัวต่างๆนะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ